หลังจากฝนตกแดดออกค่ะทุกคน ยายเจิ้มก็สิเข้าป่าหาเห็ดค่ะ ตอนฝนตกบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะ ซูมเข้าจักหน่อยก่อน ดูนค่ะ แดดแดดออกบดบด พาทุกคนไปหาเห็ด ไปหาเห็ดป่าใดมื้อนี้ บ่ไปดอกค่ะป่าอันทางนี้ไปไปหาแล้ว เห็ดมันปูนะคะป่าทางหลังบ้านนี่ พาทุกคนไป ไปหาป่าข้างทางพุ่นละค่ะ เพิ่นที่ตัดไม้ หม้องที่ว่ายายเจิมเบิ่งน่ะนะมันยังเหลืออยู่น่ะ ว่าเยอะดู เฮ็ดหยังพระเอก เอาน้ำโอ้เพิ่นสิเอาน้ำไปถูไอ้ อิหยังโรงรถเพิ่นบ่ เพิ่นพระเอก ดอกไม้ก่อนค่ะจะพาทุกคนไป ไปค่ะ ไปเก็บเห็ด มางามเลยค่ะทุกคนมาเบิ่งเอาค่ะ สีสวยจังเลย เห็ดพิษค่ะกินบ่ได้ค่ะ นี่แต่สีสวยมากเลยค่ะ เจอพาทุกคนไปเก็บเห็ดค่ะ อ๋อว่าจะไปเก็บเห็ดมันก็คือแดดบดอีกแล้ว แดดบดอีกแล้วค่ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศรอบบ้านจักหน่อยค่ะ พระเอกเราแนมมาจากหน้าต่างค่ะทุกคนเห็ดดอกนี่ เราว่าเธอเห็นอีหยังบ่ว่าซั่นวะ ไปถ่ายเห็นให้ เอฟ ซี คุณเบิ่งเถอะแม่ว่าซั่นมันสีงามดีว่าซั่น เห็ดอันเนี้ย เห็นรถ เก็บไม้ค่ะทุกคนคันบักอย่างใหญ่เลยค่ะ ไม่เจิงว่าจะไปหาเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดดำของพุ่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แม่นหยัง แนวสูแนวหยังใส่ล้อพุ่นค่ะอันนี้ก็แนวเหยียบ หม่องถนนบ่ให้เสียบ่ให้เละ แต่ถนนก็คือเละอยู่เด้นี่ อืม นี่ค่ะ รถคันบักอย่างใหญ่เลย รถอันนี้ก็จะเป็นรถ คีบค่ะ รถคีบ ท่อนไม้ที่เขาตัดนั่นล่ะค่ะ อืมเขาเลยใส่เบิด หล่อไหมหล่อบักอย่างใหญ่เลยพุ่น เบิ่งเอาค่ะ คันใหญ่จริงๆ อันนั้นก็อุปกรณ์ที่เขาเข็นมาหมด ไปถ้าทุกคน ทางเละตุ้มเป๊ะเลย หน้าตารถก็ไม่สวยเลยนะ เจอไม่ชอบเลยมันไม่สวยน่ากลัว <laughs> รถเก็บ ท่อนไม้ไปดูกันเลยค่ะ ฝนตกทางก็แฉะนั่นแหละ ว่าจะมาเก็บตอนเช้าแล้วฝนยังบ่ตก ตอนนี้ก็ตก หยุดแล้วค่ะ อุ้ยเพิ่นบ่ตัดฝั่งนี้เห็ดเหลืออยู่ค่ะเห็ดดำเหลืออยู่ไปดูใกล้ๆค่ะ อืมเบิ่งดูเขาขนใหม่ทางเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย มาดูใกล้ๆค่ะ เขาเก็บไม้ ทอนไว้ข้างๆทาง นี่นะคะท่อนไม้เขาเก็บจากป่าออกมาไว้ยังสิ กองไว้แบบนี้ค่ะ แต่เพิ่นเก็บยังบ่แล้วหรอกค่ะ มื้อนี้ยายเจิมก็เลย จะมาเก็บเห็ดแต่เห็ดดำหม้องนี้ ก็คือสิ บ่ได้เก็บดอกเนี่ย เพราะว่า เพิ่นตัดแล้วกิ่ง กิ่งไม้ถมอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนให้เขาเก็บฟืนแล้วก่อนจะมาเบิ่งรอบหน้า จะได้มีเก็บบ่ แต่ทั้งพุ่นเพิ่นบ่ตัดได้เก็บเห็ด เห็ดดำอยู่ค่ะ พาทุกคนมาเก็บเห็ดดีใจอยู่ค่ะเพิ่นบ่ได้ตัดฟังอันที่ เห็ดอันดำยายเจิมจงไว้นะคะทุกคน พูนเห็นบ่คะทุกคนท่อนไม้เพิ่นก็วางไปพุ่นเลียงไปพุ่นเพิ่นยังเก็บบ่แล้วค่ะ ไปค่ะไปเก็บเห็ดนำกันเลยค่ะ เก็บเห็ดดำไปหมกเนาะค่ะไปหมกใส่ผักอีตู นี่ฝั่งนี้เขาก็ตัดค่ะ แต่เพิ่นบ่ตัดฝั่งนี้ ยังโชคดีอยู่ค่ะยังได้เก็บอยู่เห็ดดำ ค่ะเห็ดดำอยู่หม้อง ค่ะไปเก็บนำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจิมจงไว้มื้อนั้นล่ะ ยังเหลือให้เก็บอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่มาตัดค่ะ ค่ะลุยเลยค่ะ มีแน่นอนค่ะเพราะว่าจงไว้มื้อนั้น เก็บเลยค่ะ มื้อนี้บ่ต้องใส่ดอกถุงมือ เด็ดเอาเลยค่ะ เด็ดเอาแต่ แต่ดอกเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ย พอดีพอดีเก็บไปหมกก็นั่นเด้ว่าเก็บไปหมกแซ่เพื่อนว่า นี่ เด็ดเอาเลยค่ะ ต้องถอน นี่เห็นไหมอ่อนๆเนี่ย ทั้งพุ่นก็จงไว้ก่อนเพราะว่าเขาบ่ว่าตัดเหลือไว้อยู่ดอกค่ะพุ่นเห็นบ่เหลืองๆพุ่น เอาแต่ดอก พอดีพอดีไปกินก่อน ถอนคือเก่าแล้วว่าว่าสิหัก ดีใจจังเลยค่ะทุกคน มาค่ะมาเก็บช่วยยายเจิมเพิ่นบ่ได้ตัดฝั่งนี้เห็นไหม ได้เก็บด้วยกันอยู่ค่ะ ยังมีเหลือให้เราเก็บอยู่นะคะ ยังมีให้ เอฟ ซี ได้ดูอยู่ วันนี้ไม่ต้องใส่เลยค่ะถุงมือ เก็บอย่างนี้เลยค่ะ นี่ บอโอ้เห็นบ่เห็น เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่บ่นี่ นี่ทางนี้ค่ะ ดอกกำลังงามๆค่ะทุกคน เอาแต่ดอกงามๆไปก่อนอันอ้อๆอย่างนี้ค่อยเอาไว้ค่อยมาเก็บอีกค่ะ ดีใจจังเลย ไม่ตัดฝั่งนี้ ก็เลยได้พาทุกคนมาเก็บ อีกค่ะ จงไว้ให้เก็บอยู่ค่ะ เห็นบอกพี่นะ ตอนนี้นะกำลังสวยเลยค่ะทุกคน นี่ สวยมากเลย เห็นไหมเก็บค่ะเก็บ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ อันนั้นอ่อนๆค่ะเดี๋ยวค่อยเก็บเอาจงไว้นั่นล่ะ เอาอันนี้ก่อน โอ้ยอย่าเหยียบเห็ดเด้อเห็ด ยังได้เก็บอยู่ค่ะ เห็นบ่ เห็ดดำเพิ่นว่าบ่แซ่บยายเจอมี่เก็บก็เก็บคือเก่า เพราะว่าบ่มีเห็ด ผึ้งหวานให้เก็บคือเพิ่น มีเห็ดอันนี้เก็บอันนี้ล่ะค่ะ ใช่ไหมคะทุกคน มีอะไรก็เก็บอันนั้นแหละ เอาลมบ่ เสียงลมนะคะเนี่ยฝนอย่ามานะเดี๋ยวเก็บก่อน เก็บจะพอไปหมกนะ เก็บหลายดอก เก็บพอไปหมกจักน้อย เดี๋ยวจงไว้แล้วก็มาเก็บอีก เนี่ย เห็นบ่ เฮ้ย ขี้มูกนะเนี่ย อืม ดอกสวยไหมคะทุกคน เห็นไหมเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย น้อยๆเนี่ย อันอ่อนๆก็เอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกค่ะ อืมอันนี้ดอกใหญ่นี่ อันนี้บานแล้ว อืมบอกค่ะทุกคน เหมือนอันนี้เจิมจงไว้ เนี่ยเห็นไหมวันนี้ วันนี้ดอกใหญ่แล้ว เก็บแค่นี้ก็พอละค่ะทุกคน ต้องเก็บเป็นหลายดอก แล้วค่อยมาเก็บอีกงวดหน้า แต่พ่อมุกแล้วนี่ทำนี่ แต่อันนี้ดอกนี้มันอ้วนเอาอีกก่อน นี่อีกค่ะ เอานี่ นี่ นี่ ป่าสนค่ะ แต่ไม่มีเห็ดผึ้งหวานนะคะ มีแต่เห็ดอันนี้ล่ะค่ะ เห็ดมันปูดำนี่แหละ ได้สำนี้ก็พอค่ะ ไปค่ะกลับบ้าน ได้แล้วค่ะ สำนี้กับพ่อมกแล้วค่ะ หากินรอบ้านนี่แหละยายเจิมบ่ไปไกลดอกค่ะ เห็นบ่ก็ดีใจอยู่เพิ่นบ่ตัดป่านี่เนาะค่ะถ้าเพิ่นตัดป่านี่ก็บ่ได้เก็บดอกมุนเอเล่เบิดค่ะ ย่างกลับบ้านก็มาพ้อข้างทางคือดอกงามแท้ค่ะทุกคน ดอกงามๆก็มาเก็บเอาโลดเป็นหยังล่ะค่ะ นี่แหม เห็ด ผึ้ง ขาลายหัวส้มเนี่ย อืมนี่ เห็นบ่อันนี้ก็ตุปุน้อยๆ อืมเอาคุณดอกหนึ่งดอกหนึ่งอันนั้นเลยถ้ากินแล้วค่ะ มาเบิ่งดอกนี้ ดอกนี้คืองามดีอยู่ค่ะ เนี่ยดอกเนี้ย เห็นไหม หัวส้มๆเนี่ย แหวกดูสิ แหวกดูสิหัวส้มๆ อืม นี่สองดอกแล้วนะคะ เอามาให้เข็นอีกแล้วค่ะนี่ดอกนี้ค่ะ ดอกที่สามโอ้โหดอกที่สามนี่มัน อะไรเจาะแล้ว อือหืออะไรเจาะแล้วไม่เอาไว้นี้แหละค่ะ ได้สองดอกค่ะ ฮอดบ้านแล้วก็ต้องถ่ายทุกคนเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะทุกคน นี่ค่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะนั่นก็เห็ดผึ้งขาลาย ดอกดาวเรืองก็ยังมี ให้ชมอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิ้มชนบทสวีเดนมาฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน มานั่งตากแดดจักหน่อยกันมา นั่งตากแดดทางนี้เนาะค่ะมันก็จะเป็นสลัวสลัวสลัวมั่วๆแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะนี่แหละค่ะได้เห็ดมานะคะ ถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ ก็มานั่งทักทายสบายดีจักหน่อยค่ะก็ขอบคุณทุกคนนี่แหละที่มาเป็นเพื่อนยายเจิ้มเขียนคอมเมนต์เขียนกำลังใจมาให้ยายเจิ้มนะคะยายเจิ้มก็ทำคลิปแบบบ้านๆอย่างนี้แหละไปให้ทุกคนดู มีความสุขสนุกสนานกับชมธรรมชาติกับยายเจิ้มไปนะคะ เอาแค่นี้ล่ะบ่มีหยังเว้าหลายดอกไปเก็บเห็ดก็เว้าแล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello.